ตอนแรกพี่ก็ยังไม่รู้ว่าอยากจะเข้าโรงเรียนอะไรแต่พอถึงช่วงสัก2-3 เดือนก่อนที่จะสอบเอ็มวิทรอบแรกพี่ก็เริ่มรู้แล้วว่าเหมือนพี่อยากไปเอ็มวิทพอเหมือนช่วงที่ เป็น2 สัปดาห์ก่อนสอบเอ็มวิทรอบแรกที่โรงเรียนที่สวนกุหลาบก็แบบจะแบบเอาหนังสือมาอ่านกันโคตรเยอะก็ไม่รู้แต่พี่ก็ปกติพี่ไม่อ่านหนังสือก็เลยเน้นการเรียนพิเศษจนถึงตี 2ทุกวันแทน เสร็จแล้วพอไปสอบเอ็มวีรอบแรกวิทยาศาสตร์ก็มันมีหลายตัวเลือกใช่ไหมน้องก็เหมือนอยากคิดมากสไตล์พี่นะพี่ทำข้อสอบเหมือนทำแล้วผ่านเลยพี่จะไม่กลับมาทวนอีกรอบหนึ่ง ก็คือมันต้องตัดสินใจข้อนั้นเลยว่า
มันเป็น speed test เหรอทำไมถึงต้องไม่กลับมาทวนไม่เข้าใจเป็นสไตล์ของเราอ๋อโอเคไซมอนโอเคครับเข้าใจนึกว่าสไตล์ข้อสอบ
จะตอบ อะไร ก็คือเหมือนคิดว่าข้อไหนใช่แล้วก็กาเลยอย่าไปคิดเยอะคิดเยอะแล้วมันจะกาผิดข้อทางนี้มันถูกอยู่แล้ว
ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช้สัญชาตญาณนะ
อืม อืม
เสร็จแล้วสอบเสร็จต่อมาก็สอบอะไรนะสอบเควิทรอบแรกพี่ก็เลขก็ทำได้ข้อเดียวส่วน unseen ทำได้ประมาณ3 ข้อที่เหลือทำไม่ได้เลยพี่ทำได้ข้อที่มันเป็นข้อเดียวอะที่ไม่
ข้อย่อยหรือข้อใหญ่
ที่มันเป็นข้อเดียวไม่มีย่อยไม่มีอะไรอะ
อ๋ออ๋อข้อใหญ่แล้วล่ะอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วพี่ก็ทำ unseen ได้มา3 ข้อแค่นั้นเลย
อืม
ส่วนวิทยาศาสตร์ก็ทำได้เยอะ
ติดไหมเอาอย่างนี้ก่อนรอบแรกติดไหม
ติดติด
ติดรอบแรกด้วยคะแนนเท่านี้นะครับทุกคน
ที่ผมสอบติดได้เพราะว่าผมเรียนวิทยาศาสตร์กับครูป้อม
โอ้โห ว่าช็อตนี้ต้องมาครับสปอนเซอร์เข้าครับงานนี้
อย่างที่บอกว่าเอ็มวิทเนี่ยมันเป็นโรงเรียนวิทย์รอบสองปีพี่คือเลขไม่มีเลยมีแต่วิทย์
แล้วไงต่อลูก
ก็อย่างปีพี่เนี่ยคือพี่มีอุทาหรณ์เรื่องหนึ่งก็คือ ตอนพี่สอบรอบสองมาคือพี่โทรหาพ่อเลยว่าเออยกเลิกคอร์สไทยสังคมเลยเข้าเอ็มวิทละพี่บอกพ่อผมบอกพ่ออย่างนี้เลยแบบ มั่นใจมาก
ผมมั่นใจมาก
แต่ว่าผลออกมาคือไม่ติดนะก็คือสำรองไกลด้วย180กว่า ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ part ทดลองอ่ะเขาให้หาความหนาแน่นน็อตใช่ปะ
อืม
พี่ก็ปกติละก็แทนปริมาตรก็หย่อนลงมาในน้ำ
เออแค่นั้นอ่ะฮะ
แต่คราวเนี้ยมันต้องเอาน็อตออกจากขวดน้ำมันนั้นเพื่อจะส่งขวดน้ำนั้นคืนไม่ให้มันหกลดข้อสอบคนอื่นแต่คือพี่อ่ะไม่ได้เอาออก เขาก็เลยไม่เก็บ part การทดลองพี่แล้วก็พอการทดลองไม่ได้เนี่ยชิ้นงานไม่ส่งอ่ะก็คือหายหมดเลยทั้ง part วันนั้นก็คือ down จัดเลยว่าแบบเฮ้ยไม่ติดว่ะ ก็คือพ่อก็บอกว่าเออมันไม่ใช่เวลา down นะเพราะว่าอีก2 วันสอบเตรียม
อืมก็จริง
ว่าตอนม.2พี่บอกว่าอินเกมหนักแบบไปแข่งเกมอะไรเงี้ยก็คือพ่อก็ปล่อยเลยแบบว่าเออไปแข่งเลยไปลองดูจนแบบว่าวันหนึ่งแบบดึงปลั๊กคอมออกแล้วแบบว่าเออไม่เล่นแล้ววะอะไรเงี้ยพี่ก็แบบลบทุกอย่างทิ้งก็เหลือแค่แอปติวเตอร์ของ
เออ
Asci นะฮะ
นี่โอ้ยอีกดอกหนึ่งนะครับทุกคน เออ
ก็โอเคมันทรมานหน่อยนะน้องแบบว่ามันไม่ง่ายหรอกแต่ว่ามันคุ้มค่าเว้ยเชื่อพี่เออ
เอ๊ะอืม อืมขอบคุณมากๆฮิโรกิเนาะโอเคขอเสียงปรบมือให้พี่ฮิโรกิหน่อยครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆอันนี้คือแชร์และแฉตัวเองนะครับขอบคุณมากๆเลยโอเค
จะมาแชร์ประสบการณ์เควิทแล้วกันคือพี่สอบติดเควิทรอบแรก งงว่าทำไมติดเควิทแต่ไม่ติดเอ็มวิท
เออนะเออคำเออนี่ก็น่าสนใจอีกคนนึง
นั่นแหละคือเรื่องมันมีแค่นี้เลยก็คือวันที่ไปสอบเอ็มวิทพี่ไม่สบายแค่นั้นเลยครับ
อ้าวจริงเหรออ่ะแล้วเควิทเป็นยังไงบ้างเล่าให้น้องฟังหน่อย
เควิทก็คือ
ขยับมาฝั่งนี้ดีกว่าไหม
ตอนแรกคือไม่ได้กะจะไปสอบด้วยซ้ำแต่ว่านี่พี่ม่อนชวนไปครับก็เลยผมก็แบบลองไปดูไม่ได้คาดหวังว่าจะติดด้วยซ้ำเพราะว่าแบบรอบแรกอะรับแค่200คนเองน้องพี่ก็แบบตอนนั้นจำได้เลยวันที่ประกาศผลน่ะมีเพื่อนข้างๆมาแบบสะกิดว่ามึงติดเควิทรอบแรกนะรู้ไหมก็ผมก็แบบฮะจริงเหรอตอนแรกพี่ไม่เชื่อด้วยพี่นึกว่ามันแกล้งตอนนั้นคือพี่ไม่ได้คิดว่าจะติดเควิทพี่ก็เลยแบบเตรียมตัวเพื่อจะสอบเข้าเตรียมอุดมเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้คาดหวังจะอะไรกับเควิทอยู่แล้วแต่พอแบบรู้ผลว่าติดรอบแรกปุ๊บก็คือแบบเอาเวลาไปทำ
อืม อืม อืม
port เพื่อที่จะยื่นรอบ2เควิทเนาะเพราะว่ารอบ2เควิทอ่ะมันไม่มีสอบแล้วเป็นการยื่น port แล้วก็สัมภาษณ์ล้วนๆ ให้คำแนะนำนะสำหรับน้องที่ผ่านเข้าไปได้นะครับเวลาไปทำ port หรือไปสัมภาษณ์เนี่ยข้อสำคัญเลยคืออย่าโกหกครับน้องคือน้องเป็นยังไงตัวตนของน้องเป็นยังไง น้องบอกเขาไปอย่างนั้นครับ ด้วยความที่ว่าโรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยเขาให้งบประมาณกับเด็กคนหนึ่งเนี่ยเยอะมากฉะนั้นเขาต้องการหาคนที่มีทัศนคติมีอุดมการณ์ตรงกับเขาเวลาประกาศผลสามโรงเรียนที่3โรงเรียนที่พี่ไปสอบมามันประกาศไม่ตรงกันก็คือถ้าสมมุติโรงเรียนแรกประกาศมาแล้วอะแล้วน้องไม่ติด น้องอย่าแบบอย่าดาวเอาเวลาไปคิดว่าแบบเราทำอะไรผิดให้เอาเวลาตรงเนี้ย ไปเตรียมเพื่อจะไปลุยสนามต่อไปดีกว่าตอนพี่สอบเควิทไปสัมภาษณ์ไม่ติดรอบสองพี่ก็มีไอ้นั่นเหมือนกันแต่ว่าพอพี่เข้ามาเรียนที่เตรียมแล้วอะเอาจริงๆพี่ว่ามันแบบมีความสุขมาก
ก็คือสุขในที่ที่เราเหมาะสมที่จะอยู่เนาะ
ๆใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ดังที่สุดนะครับเท่าที่เราจะดังได้เลยครับเอาแบบ 100% ให้พี่เขานะครับขอบคุณมากๆครับผม โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะลูกนะโอเค